ยุโรปเนี่ยคือความพินาศ ของสงครามโลกทั้งสองครั้ง นะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยยุโรปเนี่ยมันพินาศหมดและครั้งนี้ จะเป็นครั้งที่สามไหม วันนั้นวันนี้เขาแพนิคมากนะครับคนที่เดือดร้อนนะครับแล้วกำลังระส่ำระสายก็คือยุโรปนะครับ20กว่าประเทศ30ประเทศสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยสูตรของทรัมป์ในการที่จะหยุดสงคราม24ชั่วโมงตามที่ว่านี่นะครับ แล้วนั่นหมายความว่า ปล่อยนะครับให้กับรัสเซียได้ยึด แนวพื้นที่ 18-20% ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่ยุโรป ประสาทกินและ ชาติที่เดือดร้อนที่สุดในขณะนี้ที่จะต้องปะทะก็คือโปแลนด์ นะครับวันนี้โปแลนด์ทั้งสั่งซื้ออาวุธ นะครับและก็มีระดับการเตรียมพร้อม ประเทศต่างๆนะครับในสแกนดิเนเวียนะครับกลุ่ม ทางด้านบอลติก อะไรต่างๆเหล่านี้วันนี้ ตระหนกกันหมด
การที่คุณโจไบเดนเนี่ยเขาโยนระเบิดก็คือบอกอนุมัติเลยยูเครนคุณสามารถที่จะยิงอาวุธเข้าไปได้เลยเป็นอาวุธพิสัยไกล300กิโลเมตรเนี่ยเข้าไปที่รัสเซียได้แล้วก็อันนี้คือล็อกเป้าเลยนะคะเข้าไปอย่างที่พี่แป๊ะบอกว่าไปที่สนามบินไปที่คลังอาวุธของทางรัสเซียเนี่ยอันนี้เจตนาของคุณโจไบเดนเนี่ยเขาต้องการที่จะเล่นการเมืองกับทางคุณโดนัลด์ทรัมป์พูดง่ายๆคือโยนเผือกร้อนไปให้คุณโดนัลด์ทรัมป์ไหมคะหรือว่าเจตนาอะไรแอบแฝงไหมคะพี่แป๊ะ
สิ่งที่น้องเนาพูดมาตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเรามองกันก่อนว่าในฐานะที่ผู้ติดตามสถานการณ์นะครับว่าสถานการณ์มันรุนแรงพอที่จะทำให้ใช้อันนี้ใช้อาวุธอันนี้ขยับขึ้นมาใช้อาวุธอันนี้ให้มันแรงขึ้นนะครับอันนี้ อันที่สองเนี่ยที่เราพูดกันแล้วว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่บอกว่าเอ้ยคุณไปเอาเกาหลีเข้ามา ใช่ไหมครับตรงนี้เราก็เลยขอใช้ไอ้ตรงนี้แล้วอันที่สามเนี่ยครับคือเหตุผลทางการเมือง
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เอาละครับเราก็คุยกันแล้วก็ไม่ได้ปรักปรำอะไรยังไงนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า สิ่งที่ ไบเดนไฟเขียวตรงนี้ให้เนี่ยมันจะไปก่อปัญหาใหม่ นะครับสร้างปัญหาต่อแล้วก่อปัญหาใหม่ ให้กับทรัมป์ นะครับ
อือฮะ
ซึ่ง <laughs> มีภาษา <laughs> ง่ายๆที่คนไทยเข้าใจกันนะครับหรือว่าเฮ้ยมันวางยากันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับ
อ่า
มันคือโจทย์ยากเลยนะครับเพราะว่าทรัมป์ได้บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะจัดการภายใน24
ค่ะ
ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะครับหลังจากที่ได้รับตำแหน่งซึ่งจะรับตำแหน่ง 20 มกราคมปีหน้า เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับนะครับว่านี้ถ้าเราเป็นทรัมป์ และทีมงานของทรัมป์วันนี้เราก็หนักใจแล้วว่าเอ้ย โอ้โหนี่มันโจทย์ใหม่เลยนะครับและโจทย์ยากด้วยเป็นโจทย์อีกข้อหนึ่ง ซึ่ง ตรงนี้แหละครับ พอจะพูดได้นะครับและสันนิษฐานได้ว่านี่คือการวางยากันในทางการเมืองแล้วก็ เตรียม discredit กัน ในทางการเมืองเพราะว่าเขาก็แข่งกันมาสูสีไม่สูสีโผสูสี แต่ผลจริงๆแล้วออกมาเนี่ยมันลิบลับนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันได้ครับว่าในทางการเมืองการต่อสู้ ผมเรียกว่าการต่อสู้ข้าศึกฝ่ายเดียวกันเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ นำมาพิจารณาได้นะครับตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ถึงแม้ไบเดนจะให้ไฟเขียวกับเซเลนสกี้แล้วตรงนี้ เปิดทางโล่งทั้งหมด มันก็ขึ้นอยู่กับเซเลนสกี้เองนะครับว่าจะเลือกใช้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรตรงนี้ ซึ่งมันเป็นตัว war game เป็นตัวกำหนดเกมต่อไปว่าแล้วรัสเซีย เขาไม่อยู่นิ่งแน่นอนตรงนี้นี่เป็นจุด วิกฤตนะครับสำหรับในเรื่องการตัดสินใจของเซเลนสกี้เองตรงนี้ ครับ
แต่มีความหมายหลายอย่างเลยนะคะพี่แป๊ะครับว่านี้มันก็คือหมายถึงความอยู่รอดของยุโรปด้วยหรือเปล่าคะแล้วก็นาโต้เองด้วยเพราะว่าหลายๆประเทศในนาโต้ตอนนี้เขาก็เริ่มสื่อสารถึงกับประชาชนเขาแล้วนะคะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นสงครามความรุนแรงเนี่ยต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งเหมือนกันที่หลายๆคนกำลังบอกว่าเอ๊ะมันเป็นสัญญาณที่มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าสำหรับความรุนแรงของสงครามที่จะเกิดขึ้นหรือว่าอีกมุมนึงอาจจะเป็นเรื่องของการเร่งปฏิบัติการให้คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้เห็นถึงความรุนแรงนะว่าถ้ายูไม่สนใจเนี่ยยุโรปเองเนี่ยที่แบบว่ายูอาจจะเป็นเรื่องของการอยู่ในอำนาจมาโดยตลอดนะคะสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าสู่เขาไม่สนใจปุ๊บเนี่ยก็จะกลายว่าเขาอาจจะไม่ได้ผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นมหาอำนาจโลกนะคะที่เขาเคยปฏิบัติมาก่อนหลังจากสงครามโลกครั้งที่2อันนี้เราก็ไม่รู้เลยนะคะพี่แป๊ะหรือว่าแม้กระทั่งอันนี้อยากจะเรียนถามพี่แป๊ะนะคุณปูตินที่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปแก้กฎละก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีกฎในเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์เขาบอกว่าอ่ะเขาจะตอบโต้เฉพาะประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ด้วยกันอันเนี้ยเขาจะตอบโต้กันแต่เขาบอกไปแก้ใหม่แล้วไม่จำเป็นแล้วต่อไปนี้เนี่ยถ้าแบบว่ามันซุ่มเสี่ยงกับประเทศของเขาประเทศไหนที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์เขาก็สามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยในการปฏิบัติการทางการทำศึกได้พี่แป๊ะมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการบอกสัญญาณและเป็นแค่ว่าคุณปูตินแกขู่ไหมแค่แบบว่าขู่ๆขึ้นมาคงไม่ได้ทำจริงอะไรหรอกแค่ทำให้รู้สึกว่าอย่านะอย่านะอย่าล้ำเส้นแดงจนเกินไปในเชิงของการทหารนี่พี่แป๊ะมองไงคะ
ครับสิ่งที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไปมานะครับสิ่งที่ตัวละครที่ออกมาพูดมาอะไรกันทั้งหมดเนี่ยมาแสดงแล้วก็ปฏิบัติจริงยิงกันจริงตรงนี้ <coughs> มันคือความระส่ำระสายเมื่อกี้นี้ผมก็เลย ข้ามไปนะครับที่คุณนาวได้บอกเรื่องราคาทองคำอะไรตรงนี้นะครับมีขยับสูงขึ้นเผอิญผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เลยไม่ค่อยกล้าพูดอะไรนะครับแต่ก็คิดว่าเนี่ยครับทุกสถานการณ์เนี่ยในโลกเนี่ยถ้ามันวิกฤตนะครับถ้ามันขยับขึ้นเนี่ย
ใช่ ไม่เป็นไร
มันก็คงมีผลต่อราคาทองอะไรมั้งครับแล้วก็น้ำมันอะไรทำนองนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่วันนี้ไอ้ความเดือดร้อนที่คุณนาพูดมา 3-4 เรื่องเนี่ย คนที่เดือดร้อนนะครับแล้วกำลังระส่ำระสายก็คือยุโรปนะครับ20กว่าประเทศ30ประเทศถึงแม้จะอยู่ในนาโต้ก็ตามวันนี้เนี่ย เขาเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าทรัมป์ ทิ้ง นะครับหรือว่าหยุดแค่นี้นะ แล้วใช้สูตรของทรัมป์ในการที่จะหยุดสงคราม24ชั่วโมงตามที่ว่านี่นะครับ แล้วนั่นหมายความว่า ปล่อยนะครับให้กับรัสเซียได้ยึด แนวพื้นที่ 18-20% ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่ยุโรป ประสาทกินแล้ว ครับ ใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนะครับประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยเริ่มที่คุณนาวพูดถูกครับเริ่มมีการ บอกประชาชนให้เริ่มกักตุนอาหาร ใช่ไหมครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ยุโรปเนี่ยคือความพินาศ ของสงครามโลกทั้งสองครั้ง นะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยยุโรปเนี่ยมันพินาศหมดนะครับแล้วเขาก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ตรงนี้มาว่า ในบ้านเมืองเขาเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ในทวีปของเขาเนี่ย ถ้ามีศึกสงครามอะไรกันขึ้นและครั้งนี้ จะเป็นครั้งที่3ไหม วันนั้นวันนี้เขาแพนิคมากนะครับ ประเทศต่างๆที่ทรัมป์ เคยออกมาขู่ไว้นะครับที่บอกว่าเอ้ยคุณไม่ลงขันเลยเนี่ยนะครับไม่ได้ช่วยอเมริกาเลยปล่อยอเมริกาใช้จ่ายดันหลังยูเครนอยู่ประเทศเดียว ครับอยู่ชาติเดียวอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เนี่ยถ้าใช้สูตรนี้ ครับแล้วเห็นแนวโน้มของรัสเซียที่ กร้าวนะครับวันนี้ใช้คำว่ากร้าวขึ้นมาเนี่ย ยุโรป วันนี้แพนิคมากนะครับตื่น เต้นตื่นตัว แล้วก็เชื่อว่าเขาก็กำลังผนึกกำลังกันอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติที่ จะต้องเผชิญภัยตรงนี้โดยตรงคือถ้ารัสเซียเข้ามานะครับมีอำนาจในยูเครนตรงนี้ ชาติที่เดือดร้อนที่สุดในขณะนี้ที่จะต้องปะทะก็คือโปแลนด์ นะครับวันนี้โปแลนด์ทั้งสั่งซื้ออาวุธ นะครับและก็มีระดับการเตรียมพร้อม ประเทศต่างๆนะครับในสแกนดิเนเวียนะครับกลุ่ม ทางด้านบอลติก อะไรต่างๆเหล่านี้วันนี้ ตระหนกกันหมด สำหรับสถานการณ์เนี่ย 6-7 ชั่วโมงที่ผ่านมาตรงนี้ ครับซึ่ง ไอ้ที่บอกว่าขู่กันมาเนี่ยมันก็ขู่กันมาจริงๆครับ แต่ในขณะนี้เนี่ยมันเริ่มมีเค้าลางแล้วนะครับ ผมกลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งในทางแง่คิดทางทหารเนี่ยที่พอจะบอกได้ว่าที่ผมยังย้ำขีดเส้นใต้ว่า เซเลนสกี้ ขึ้นอยู่กับคุณนะ ว่าคุณจะ ใช้อาวุธตัวนี้ที่สหรัฐให้มาเนี่ย มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับเพราะสหรัฐเนี่ยบอกว่าให้ นะครับคงมีคำแนะนำกันอยู่นะครับคงคุยกันอยู่ว่าอะไรยังไง ถ้ามันมี red line นะครับเส้นสีแดงที่รัสเซียเขากำหนดมา ว่ายอมไม่ได้แล้วนะ และเขาสวนกลับมาด้วยนิวเคลียร์เนี่ย วันนี้โลกก็จะต้องไม่สามารถตำหนิรัสเซียได้นะครับเพราะเขาประกาศแล้ว ถูกไหมครับที่รัสเซียออกมาพูดเนี่ยนะครับมันทั้งเป็นการขู่ แล้วก็เป็นการปรามในเวลาเดียวกันก็คือสร้างความชอบธรรม
ค่ะ
ว่าโลกฟังผมนะ ผมประกาศแล้วนะว่าผมจะทำอย่างนี้ ผมกำลังปกป้องดินแดน มาตุภูมิของผม ผมแก้ระเบียบแล้วนะเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์เห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยนอกจากจะต้องรบกันจริงแล้วเนี่ยนะครับหากต้องรบกันจริงแล้วเนี่ย ต้องแสวงหาความชอบธรรม นะครับในทางสังคมโลกด้วย ที่ผมสื่อสารมาเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าถ้าเซเลนสกี้นะครับ ยังใช้ต่อไป นะครับแล้วเพิ่มความรุนแรงขึ้นอะไรขึ้นแล้วรัสเซียเขาตอบโต้เนี่ย เราก็ทำเราจะมองอะไรออกเลยครับว่า <laughs> แล้วมันก็เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆตรงนี้ ซึ่ง เรียนคุณเอาไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมก็ข้ามไป
ค่ะ
อาวุธที่สหรัฐให้มาในตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ไอตัวขีปนาวุธวิสัยไกลเนี่ยนะครับเท่าที่ติดตามมาเนี่ยมันจะถูกยิงถูกปล่อยขึ้นไปจากแท่นนะครับสองประเภทด้วยกันจากไอจรวด หลายลำกล้องนะครับอย่าไปสนใจมันว่าคืออะไรไอ้อันนึงก็คือยิงด้วยระบบของปืนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สองแท่นเนี่ยนะครับสองประเภทของแท่นปล่อยเนี่ย อาวุธตัวนี้นะครับจะขึ้นไปในชั้นบรรยากาศสูงจากโลกประมาณ50กิโลเมตรสบายๆความเร็วเนี่ยประมาณมัค3นะครับก็คือ3เร็วความ3เท่าของความเร็วเสียง ช่วงที่มันตกลงมาเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ ยาก นะครับที่จะ ติดตามแล้วก็ทำลายเขาทิ้งนะครับไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ ATCMS ตัวเนี้ย น้ำหนักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ 1.4 ตัน นะครับไอ้ตัว diameter เส้นผ่าศูนย์กลางของจรวดเนี่ยประมาณ 2 ฟุตตรงนี้
อืม
มันมีอำนาจในการทำลายล้างสูงแล้วก็แม่นยำนะครับข้อสำคัญที่สุดเนี่ย
อืม พี่แป๊ะขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
คือเราหลายท่านอาจจะแบบเกือบไม่ทันอาวุธการทำลายล้างสูงนี่คือแบบว่ามันขนาดพี่แป๊ะ เราก็อ่านข่าวที่แบบว่าฮิโรชิมาที่ถูกทิ้งบอมไปนะคะนิวเคลียร์อะไรเงี้ยแต่อันนี้มัน
เอาเป็นว่า อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่คือจุดเด่นของมันก็คือเรื่องของ
พัฒนา รุนแรง
การที่ตรวจจับ แล้วก็ไปทำลายในชั้นบรรยากาศไม่ได้ ตรงนี้นะครับคือข้อเด่นของมัน ส่วนอำนาจการระเบิดอะไรเนี่ยคงยังไม่ใช่ระดับของนิวเคลียร์นะครับ วันนี้อาวุธที่แข่งกันมากที่สุดเนี่ยทุกคนมีหลายประเภทมันแข่งกันตรงที่ว่าเมื่อถูกปล่อยไปแล้วและเมื่อช่วงเวลาที่จะตกลงที่เป้าหมายเนี่ย มันจะถูกทำลาย นะครับมันจะมีค่าเป็นศูนย์ไปเลยเหมือนกับที่ Iron Dome ของอิสราเอล ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้ซึ่ง เขาคิดผลิตตรงนี้มานานแล้วครับตั้งแต่สงครามในอิรักนะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ ผมเน้นย้ำว่า จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของการตรวจจับนะครับแล้วก็ทำลายล้างไอ้ตรงนี้ได้ยาก ครับต้องมีเทคโนโลยีขั้นสูงของขั้นสูงอีกทีนึง ในเวลาเดียวกัน ก็ ประเด็นที่ผมกำลังจะพูดก็คือว่า เอาละครับใช่ว่าเซเลนสกี้จะใช้ได้ตามอำเภอใจแล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่ยังไง เราก็ต้องมาคิดนะครับว่าสหรัฐเนี่ย เขาให้ไปแค่เท่าไหร่เอง ถูกไหมครับ สหรัฐเนี่ยคงไม่ได้ให้ชนิดที่เรียกว่า จำนวน infinity นะครับให้ไปแบบ ตามใจชอบ ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับ เกมนะครับตรงนี้สหรัฐเองเนี่ยให้ไปเท่าไหร่ซึ่งเราจะไม่มีวันรู้ ครับ แล้วก็นี่คือถือว่ามีพอยังมีขอบเขตบ้าง อ๋อลืมไป ตรงนี้ มันยังมีอาวุธอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจรวด missile ที่ว่าเนี่ยที่ยุโรปเขาให้กันไปอย่างเช่น Shadow Storm ใช่ไหมครับของอังกฤษ ที่ให้ไปรวมทั้งชาติอื่นๆที่ให้ไปเนี่ย นี่ก็เป็นอีกก้อนหนึ่ง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการไฟเขียวให้ เนี่ยครับไอตัวขีปนาวุธพิสัยไกลของอเมริกันเนี่ยมันพ่วงมาด้วย ไอตัวนี้นะครับ อีกก้อนหนึ่ง ของยุโรปที่ให้กับ ยูเครนมาแล้วเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นการ ผนึกกำลังกัน ที่จะใช้อาวุธอันนี้ได้ เรียนคุณเนานะครับแล้วก็ท่านผู้ชมไม่นิดนึงว่าถามว่าทำไม300กิโลนะครับดูจากแผนที่นะครับแผนที่กราฟิกที่สำนักข่าวต่างประเทศทำกันออกมาเนี่ย ถ้าเราวัด นะครับเส้นตรงนะครับเอาจาก เอาเส้นเขตแดนกันแล้วกันนะครับตัวเลขหยาบๆนะครับว่าขณะนี้เนี่ย ถ้ายิงไอตัวเนี่ย attacks เนี่ยนะครับ ไปเนี่ย300กิโลยิ่งสุดระยะเลยเนี่ยมันก็ไปตกตามขอบเส้นสีน้ำตาลใช่ไหมครับ นี่คือประมาณ300กิโลยิงสุดระยะนะครับ แต่เห็นไหมครับระยะทางต่อไปอีกประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับมันก็คือมอสโก ซึ่งก็เป็นเมืองหลวง เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ รัสเซีย จะยอมได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แล้วก็ถ้าไออาวุธตัวนี้นะครับ ปล่อยออกไปจากยูเครนเนี่ย มันเป็นจำนวนมันเป็นวิธีการอะไรที่มอสโกเขารับไม่ได้และเป็นภัยคุกคามของเขาวันนี้ โอกาสที่จะสวนกลับด้วยนิวเคลียร์ ขีดเส้นใต้นะครับ
ค่ะ
ด้วยนิวเคลียร์ มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นทันทีตรงนี้คือเงื่อนไขครับตรงนี้
คราวนี้จะไม่ได้เป็นการขู่กันละจะเป็นเรื่องของการยิงจริงนะ ซึ่งพี่แป๊ะมองว่าการที่คุณปูตินเขาไปแก้กฎเกณฑ์ใหม่ในเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์มันก็เหมือนว่าเป็นการ
ครับ
standby ไว้ด้วยรองรับกับสถานการณ์ไว้ด้วย
ถูกต้องครับคุณนาวพูดถูกก็คือมันเป็นทหารเขาเรียกคำสั่งเตือน
ค่ะ
นะครับเป็นคำสั่งเตือน
อืม
warning order มันคือการบอกแล้วนะครับให้เสรี
ค่ะ
นะครับกับการใช้นิวเคลียร์ได้คล่องตัวขึ้น
อืม
ตรงนี้แหละครับน่ากลัว นะครับว่าการตัดสินใจของแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยอยู่ในพื้นที่เนี่ย
อืม
บางที ไม่ต้องถามส่วนกลางเอางี้ดีกว่า นะครับตรงนี้นี่คือจุดล่อแหลมครับจุดล่อแหลม ซึ่งเอาละครับก็พอเราก็ได้แก่ภาวนากันนะครับว่า มันน่าจะไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับตรงนี้
อืม
แต่สิ่งที่เราคุยกันมามองมุมด้านการเมืองเราก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยคือความปั่นป่วน ในช่วงที่กำลังส่งผ่านเปลี่ยนผ่านอำนาจนะครับซึ่ง ถ้าผมแถมตรงนี้นิดนึง ผมก็รู้เนี่ยแต่ผมคิดว่าทรัมป์ก็รู้
ค่ะ
นะครับว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเพราะว่าลูกของทรัมป์เองก็ออกมาพูดแล้ว ว่านี่มาวางยาพ่อฉันหรือเปล่า นะครับสำหรับสิ่งเหล่านี้ผมว่าเขากำลังแก้เกมกันอยู่นะครับจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับตรงนี้
ค่ะเมื่อสักครู่พี่แป๊ะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เพียงแต่สหรัฐอเมริกาที่ส่งอาวุธพิสัยไกลให้กับทางยูเครนเท่านั้นแต่ว่าก็จะมีประเทศในกลุ่มสมาชิกนาโต้ด้วยนะคะก็คือทางฝั่งยุโรปเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าบอกโดยตรงว่านาโต้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นการทำสงครามกันใหญ่โตนะคะหลายประเทศโดยเฉพาะอังกฤษนะคะก็มีการอนุมัติคืออันนี้เขายังไม่ได้อนุเขาแค่ส่งให้แต่ว่าเขายังไม่ได้อนุมัติให้มีการใช้อาวุธถูกไหมคะพี่แป๊ะแค่ส่งไว้ไปสำรองคล้ายๆก่อนหน้านี้ที่คุณโจไบเดนเขาส่งไปให้กับทางคุณเซเลนสกี้แล้วเขาก็บอกว่ายังอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งใช้แล้วจนล่าสุดเนี่ยที่คุณโจไบเดนมาอาจใช้ได้เลยสถานการณ์นี้มันคล้ายๆกันไหมคะพี่แป๊ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับข้อมูลอันเนี้ยคือนายกของอังกฤษเนี่ยนะครับเคียร์ สตาร์เมอร์ใช่ไหมครับ ได้ให้ไฟเขียวเอาไว้ก่อนแล้วอันนี้ต้องปรับข้อมูลนิดนึงนะครับว่ายูเครนใช้ได้เลย นะครับ
อืม
ในขณะที่วันที่วอชิงตันยังไม่ให้ใช้
ค่ะ
แบ่งเป็นสองพวกนะครับ
อืม
ผม
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ข่าวนะครับว่า ยูเครนนั้นได้ใช้ของอังกฤษแล้วหรือยัง แต่ตรงนี้เนี่ย การได้ไฟเขียวจากไบเดนตรงนี้มันคือการเปิดโลกนะครับแล้วโอกาสที่จะใช้อาวุธสองก้อนนี้จากสหรัฐแล้วก็จากอังกฤษนี้ได้ในเวลาพร้อมๆกัน นะครับถือว่า วอชิงตันเนี่ยซึ่งเป็นคนควบคุมเกม การรบ ของยูเครนอยู่เต็มพิกัดเนี่ย วันนี้ก็ได้ให้ไฟเขียวแล้วนะครับผมเชื่อว่า ทาง <coughs> ยูเครนรู้ดีนะครับว่าก็เลยใช้ไอ้ Shadow Storm ซะด้วยเลยนะครับตรงนี้
อื
คิดว่าเป็นเช่นนั้นครับ
มค่ะ
ครับ
อืมค่ะพี่แปรถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับว่ารัสเซียเองเนี่ยโอ้เขาก็ต้อง เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาขอกำลังทหารจากทางเกาหลีเหนือมานะคะที่จะช่วยตรงนี้เพราะว่าเขาอย่างที่ใครทราบกันดีว่าเขาไม่ได้รบแก่เฉพาะยูเครนเท่านั้นแต่ว่าเขากำลังรบกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางยุโรปด้วยก็เท่ากับว่าตอนนี้ต้องผนึกกำลังพอสมควรทีเดียวถ้าเราประเมินตอนนี้ทางรัสเซียน่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือเสียเปรียบคะ
เอาละครับได้เปรียบเสียเปรียบอันนี้อาจจะพูดกันยากหน่อยนึงโอ้คุณปนาวเปิดประเด็นได้ดีนะครับเดี๋ยวผมลืมประเด็นสำคัญไปที่จดเอาไว้เนี่ยแล้วมันข้ามมาละ ทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์ทหารเกาหลีเหนือขึ้นในรัสเซียนะครับตรงนี้ ย้อนไปตรงนี้ ฟังนิดหนึ่งครับ ภาพข่าวที่เราได้เห็นกัน ก็คือปูตินเคยไปเยือนเปียงยางเมื่อมิถุนา ปีนี้นะครับ ก็ตรวจแถวทหารกองเกียรติยศนะครับเปียงยางก็ต้อนรับยิ่งใหญ่ ตามสไตล์ของ พันธมิตรนะครับคู่พิเศษระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียตรงนี้ แล้วก็ มีอยู่ช่วงข่าวหนึ่งนะครับที่ตั้งใจ ที่เกาหลีเหนือเนี่ยไม่ค่อยปรากฏข่าวเท่าไหร่แต่เขาปล่อยข่าวนี้ออกมา คุณเนาคงเห็นนะครับเรื่องที่คิมจองอึนเนี่ยขับรถ <laughs> คันหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ปูตินนั่ง <laughs> เขาขับรถไปด้วยกัน
อืม
แล้วก็หัวเราะหัวใคร่กันนะครับ แล้วก็ข่าวก็ออกมาคิมจองอึนก็บอกว่าเนี่ยรถคันนี้เป็นรถกันกระสุนนะผมยกให้พี่ปูติน นะครับ เอาละครับตรงนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่เราก็หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ตั้งข้อสังเกตอะไรยังไงนะครับแต่ความมันมาโป๊ะแตกภายหลัง ตรงที่บอกว่าเอ้า สาระสำคัญของการเยือนตรงนั้นนะมันคือการไปทำข้อตกลงเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กัน เรื่องเนี่ยไม่มีใครรู้เลยจนกระทั่งเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยนะครับข่าวที่ปรากฏก็คือ รัสเซีย เอาไอ้สัตยาบันไอ้ตัวนั้นนะครับข้อตกลงอันนั้นนะมาผ่านสภาดูมาของรัสเซีย มันก็เลยปรากฏเป็นข่าว แล้วเมื่อผ่านสภานะครับประธานาธิบดีให้สัตยาบันที่เรียกว่า ratification เราถึงรู้ว่าอ๋อไอ้ที่ไปคุยกันมาตั้งแต่มิถุนานั่นน่ะ นะครับที่เป็นข่าวว่าไปทำอะไรกันน่ะ มันคือการไปตกลงกันว่าทั้งสองชาติ ในวันนี้จะดูแลกันในเรื่องความมั่นคง นะครับ ผมเรียนเพิ่มอีกนิดนะครับ รัสเซียกับเกาหลีเหนือนี่มีพรมแดนติดกันนะครับ
อืม
ก็เป็นเพื่อนบ้านกัน ตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทางบกเนี่ยประมาณสัก17
ค่ะ
กิโลเมตรนะครับพรมแดนทางบกแล้วก็มีทางน้ำที่เชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือกับรัสเซียเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วใน ช่วงวิกฤต ในขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับครับรัสเซียก็อ่อนล้าไปเต็มที เรื่องกำลังทหารอาวุธนะครับการสูญเสีย เกาหลีเหนือเนี่ย เข้ามาเติมเต็ม ตรงนี้ให้ถือว่าเป็นมิตรในยามยาก ทำไมก็เพราะเราลงนามกันแล้วไง ใช่ไหมครับในสนธิสัญญาตามที่ว่านี่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ 8,000 เนี่ย ที่พูดกันว่าเป็นกำลังทหารจำนวนเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันคือสารตั้งต้น นะครับ ผมเชื่อว่าจะมีอะไรอีกเยอะที่เกาหลีเหนือสามารถที่จะเอามาเติม นะครับเพื่อผูกสัมพันธ์กับปูตินตรงนี้เอาไว้ แล้วในเวลาเดียวกันหมูไปไก่มา ก็เชื่อว่ารัสเซีย วันนี้ก็ต้องมีอะไรตอบแทนเกาหลีเหนือ มันไปโยงอีกเรื่องหนึ่งคุณนาวนะครับ มันทำให้เกาหลีใต้อยู่ไม่สุขแล้วนะครับตอนนี้ว่าเอ้ย เกาหลีเหนือคุณไปทำอะไรในรัสเซีย ก็มีข่าวออกมาว่ารัสเซียจะให้เทคโนโลยีนะครับในเรื่องของนิวเคลียร์กับเกาหลีเหนือ เห็นไหมครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เกาหลีใต้ในวันนี้ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย แล้วก็ระแวงระวังนะครับซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยก็อาจจะมีอยู่แล้ว ครับ หรือยังไม่สมบูรณ์แต่สิ่งที่จะได้รับตอบแทนมาจากรัสเซียนั่นน่ะ นี่คือดีลนะครับนี่คือความเคลื่อนไหว ในหลายๆมิตินะครับที่เรามองข้ามไม่ได้กันเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับที่คุณเนา พูดคุยกันมาเนี่ยนะครับเรื่องเกาหลีเหนือเนี่ย เกาหลีเหนือเป็นชาติที่เป็นมหาอำนาจนะครับ มีอาวุธที่ นะครับเทคโนโลยีสูงยิงไอ้ ICBM นะครับจรวดข้ามทวีปเนี่ยอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็อาจจะยังขาดเทคโนโลยีอะไรบางตัวที่ รัสเซียสามารถที่จะมอบให้ได้ ในเวลาเดียวกัน กำลังพลของทหารเกาหลีเหนือเนี่ย ก็ถือโอกาสเข้าสู่สนามรบเสียเลยเพราะว่าตั้งแต่สงครามเกาหลียุติลงมาเนี่ยยังไม่ได้รบกับใครเลย นะครับเรื่องเหล่านี้ มันแลกกันได้ นะครับอาจจะเป็นหมื่นก็ได้ทหารที่จะเติมเข้าไปหรือหลายหมื่นนี่คือสถานการณ์ที่ dynamic นะครับไม่มีพลวัตอยู่ตลอดเวลาที่คุณนาวได้เอ่ยมานี่ทั้งหมดแล้วก็คงไปกระทบเรื่องเงินเรื่องตลาดเงินตลาดทุนอะไรของนาวด้วยนะครับตรงนี้จับตาดูให้ดีครับตรงนี้
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ